การศึกษาไทย เฮ้ย ทำไมมันถึงได้ต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนี้ ไม่เข้าใจ อยากได้โน่นได้นี่ อยากจะปฏิรูปนู่นปฏิรูปนี่ อยากให้เด็กเก่งระดับโลก มีมาตรฐานสูงลิบลิ่ว แต่คุณช่วยลงมาดูโครงสร้างพื้นฐานของประเทศก่อนไหม โรงเรียนเป็นยังไง ครูเป็นยังไง อุปกรณ์การเรียนมีไหม ห้องน้ำสะอาดหรือเปล่า มันห่วยกันแค่ไหน อย่ามานั่งกันอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วฝันเฟื่อง ต้องการมาตรฐานสูงส่ง แต่พื้นฐานแทบไม่มี แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันฮะ งานวิจัยอะไรต่อมิอะไรที่ออกมา ถามหน่อยสิ ใช้ได้จริงไหม ขายอะไรก็ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้ว เขาแซงหน้าเราไปหมดแล้ว แซงไปไกลจนมองไม่เห็นฝุ่น แล้วพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่